สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดี เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ทุกๆคนยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะคะ วงแหวนรอบนอกแล้วก็วงแหวน รอบนอกแล้วก็วงแหวนด้านในนะคะ คลิปนี้ก็คือมาแค่พูดนิดนึงนะคะว่า ไปดูเจ้าปู่มานะคะ เจ้าปู่ ซึ่งน่าเป็นห่วงลุงพลมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะให้ลุงพลน่ะ ใช่ อยากจะให้ลุงพลน่ะดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ สมมุติว่ามีไปรษณีย์พัสดุอะไรมาก็แล้วแต่ตอนนี้เราไม่สามารถใช้มือเปล่าๆได้นะลุง นะหาถุงมือมาใส่แล้วก็เปิดนะคะ หรือว่าให้ใครเปิดแล้วก็หาคนเป็นพยานนะคะ อย่าได้ทำโดยพลการนะ เพราะว่าตอนนี้น่ะไอ้พวกปลุกปั่นระดมมันเยอะ นะคะลุงดูแลตัวเองนะคะ พวกขุนพลด่านนอกแล้วก็ขุนพลด่านในจะตั้งขุนพลด่านในนะคะ ก็เป็นห่วงลุงทุกคนนะคะ ถ้าเราปกป้องลุงได้ขนาดไหนเราก็คือปกป้องนะคะ เจ้าปู่พูดมันมีเหตุผลมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้น่ะเขาจะหาคดีให้ลุงเพิ่มขึ้นนะคะ หรือเขาจะอาจจะเอาลูกอมเนี่ยมาใส่ให้ลุงตอนไหนเราก็ไม่รู้นะคะ หนึ่งที่เราบอกว่าให้ป้องกันก็คือป้องกันหนึ่ง เวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่าถ่ายทอดสดนะคะ อย่าบอกพิกัด ถ้าบอกพิกัดไอ้พวกนี้มันตาม ถ้ามันตามแล้วเราไม่รู้นะ ว่ามันจะเอารถมาแล้วก็แกล้งทำเป็นชนเฉี่ยวชนหรือว่า มา ลักตัวลุงไปอะไรเงี้ยเราต้องคิดโอเวอร์ไว้หน่อยนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆนะคะ มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ ก็อยากจะให้ลุงเนี่ย นะคะ ลุง ป้องกันตัวนะคะ ป้องกันตัวเองนะคะ ก็ ทุกคนเป็นห่วงนะคะ เป็นห่วง เพราะว่าพวกเราก็ต่อสู้กันมาจน เราจะต่อสู้กันจนวินาทีสุดท้ายที่ลุงจะพ้นมลทินนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นกี่ปี 10 ปี 20 ปี เราก็จะต่อสู้ไปด้วยกัน จนกว่าจะแก่นั่นแหละ นะคะ ก็อยากจะให้ ลุงก็ เชื่อพวกเรานะคะ ขอให้เป็นไปตามขบวนการนะคะ แล้วคนที่มาปลูกปั่นน่ะ อยู่เฉยๆมั่งก็ได้นะคะ พวกฉันไม่ได้โง่ นะคะ ไม่ได้โง่ เข้าใจไหม พยายามนิดนึงนะคะ อย่าปลูกปั่นให้มันมาก อย่าทำให้คนอื่นเขาต้องตีกันแตกกันนะคะ แล้วก็คนที่ชอบแขวนน่ะ ฮะหัดเอาไปแขวนคอตัวเองบ้าง อย่าไปแขวนคนอื่นเขามากมายนัก ไอ้พวกนี้บาปเวรจังไร นะคะ พยายามนิดนึงนะคะ ชอบสร้างศัตรูไม่เข้าใจเลยอะชอบปลุกปั่นระดมให้คนอื่นเขาไอ้นี่ฉันน่ะมันเป็นแค่คนตัวเล็กๆนะฉันพูดไปพวกแกก็ไม่ได้ยินหรอกแต่ก็ไม่เป็นไรฉันก็เหมือนว่าฉันน่ะออกมาเป็นเสียงหนึ่งเป็นเสียงที่มีพลังแล้วกัน เข้าใจไหม งงมากงงกับคนที่ปลุกปั่นระดมนะ ลุงน่ะเขาไม่ได้มีอะไรยังไงหาเรื่องเขาทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เข้าใจนะว่า พวกคุณต้องการอะไรกันแน่นะ มันไปขัดตีนใครเหรอถึงจะต้องทำร้ายลุงพลไม่เข้าใจอ่ะ ไปขัดใครเหรอไปขัดมากไหมล่ะ ถ้าขัดมากก็เอาออกสิ มันจะได้สบาย ฮะ ดูแลตัวเองนะลุงนะไปข้างนอกก็ระวังนะเราไม่รู้หรอกว่ามันตามเราแล้วมันเอายาไปยัดเรายังไงนะระวังอ่ะไอ้ลูกอมอ่ะลูกอมที่ชอบเอาไปยัดอ่ะ เราไม่รู้หรอกว่าลูกอมอะไรนะก็อยากจะขอให้ยูทูบเบอร์ที่ติดตามลุงอ่ะพยายามตรวจสอบคนรอบนอกนะบริเวณที่เวลาขับรถไปเนี่ยให้สอดส่องสอดสายให้ดีๆนะคะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือวัสดุที่ส่งมาเนี่ย นะคะ เวลาลุงจะเปิดดูอะไรก็แล้วแต่ขอให้คน มาดูแล้วก็ มาเป็นพยานนะคะ เป็นหลักฐานให้เราอะไรเงี้ย นะว่าเราได้มีคนมาดูนะว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้างอะไรเงี้ยนะคะลุงนะ ก็พวกเราทุกคนก็คือรักลุงนะคะขุนพลด่านนอกนะคะธนันชีวสุดนะคะก็ทุ่มสุดตัวค่ะปกป้องนะคะแล้วก็ปู่มหามุนีแล้วก็หลายๆท่านนะนิตยาเอ่ยพี่หนึ่งฤทัยเอ่ยแม่อุ้มเอ่ยพี่เอเชียเอ่ยทุกคนน่ะรักลุงทุกคนนะคะป้องกัน นะคะไม่ได้ต้องการไม่ได้หวังอะไรมากมายนะคะก็แค่ป้องกันนะคะ กับ คนที่เรารักนะคะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ